สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมอยู่กับผม T1 Channel วันนี้ก็อยู่เกม Princess Connect Re: Dive นะครับก็วันนี้ก็จะมาทำตัวละคร 6 ดาวอีกเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่จะไปทำตัวละคร 6 ดาวนะครับ เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้กันสักหน่อยดีกว่านะครับว่ามีการอัปเดตนะครับระบบนะครับหรืออัปเดตกิจกรรมอะไรใหม่มาบ้างณช่วงนี้นะครับผมก็อันแรกนะครับอันนี้เป็นไปกาชานะครับอันนี้ขอข้ามไปก่อนเนาะนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นอัปเดตนะครับอันนี้เพิ่ม เนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องเนาะราชอาณาจักรมาโฮมาโฮในฤดูร้อนนะครับใน side story นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับอันนี้เป็นแคมเปญนะครับแคมเปญหลักนะครับ Hard Drop 2เท่านั่นเอง ก็ระยะเวลาของแคมเปญนี้นะครับ14 ตุลาคมถึง 8 ตุลาคมนั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากหาไอเทมนะครับหรือ mana เนาะก็ลองไปเตรียมตัวหากันได้นะครับผมเนาะสำหรับแคมเปญนี้ ก็ต่อไปนะครับอันนี้เป็นแคมเปญนะครับ EXP ผู้เล่นนะครับ quest กิจกรรม 1.5 เท่าเนาะ มาพร้อมกับกิจกรรม rerun นะครับผมเนาะก็กิจกรรมนี้นะครับมีชื่อว่า ลีโนในแดนมหัศจรรย์นะครับอลิสตัวน้อยกับหนังสือภาพแห่งความหวังนั่นเองนะครับ ก็ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับก็ 12 ตุลาคมนะครับถึง19 ตุลาคมนั่นเองนะครับ ก็ระยะเวลาก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวละครประจำกิจกรรมนี้นะครับผมเนาะก็จะเป็น อายุมินะครับในชุดวันเดอร์แลนด์นะครับผมเนาะก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับก็ลองไป หาอ่านกันได้นะครับถ้าใครยังไม่ได้เคยอ่านเนื้อเรื่องในกิจกรรมนี้นะครับผมหรือไป ทำ quest นะครับเพื่อเก็บเพชรกันได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับก็ต่อไปนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมนะครับอันนี้เป็นหอคอยลูน่านั่นเองนะครับก็ระยะเวลาของ quest นะครับก็ 11 ตุลาคมนะครับถึง 16 ตุลาคมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม ชั้นของหอคอยนะครับผมเนาะการเพิ่มเนื้อเรื่องนะครับของ ตัวละครในหอคอยนั้นๆด้วยนะครับผมเนาะก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็เพิ่มบอสด้วยนั่นเองนะครับ ก็เนื้อหาของกิจกรรมเนาะก็ลองมาหาอ่านกันได้นะครับถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับหรือใคร สนใจนะครับผมเนาะสำหรับหอคอยลูน่าของเรานะครับ ก็ต่อไปนะครับอันนี้เป็นการอัปเดตนะครับอันนี้เป็นประกาศเครื่องเรือน Limited Rerun นะครับใน Guild House เนาะนะครับถ้าใครอยากปรับเปลี่ยน Guild House นะครับหรือตกแต่ง Guild House ใหม่เนาะนะครับก็มีเครื่องเรือนให้ไปซื้อกันได้นะครับผมก็ต่อมานะครับอันนี้เป็นอัปเดตนะครับเป็นการเพิ่มไอเทมอุปกรณ์นะครับในร้านค้าต่างๆเนาะนะครับก็มีการ มีอุปกรณ์นะครับเพิ่มมากขึ้นในร้านค้านั่นเองนะครับผมก็อันสุดท้ายนะครับเป็นอัปเดตนะครับอันนี้เป็นเครื่องเรือน limited นะครับโต๊ะจัดรายการวิทยุนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการเพิ่มเครื่องเรือนใหม่นะครับผมเนาะเข้ามาให้ ซื้อไปตกแต่ง guild house กันได้นะครับผมเนาะก็อัปเดตนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะก็มีการอัปเดตของเกมนี้เนาะวันที่10ตุลาคมนะครับที่ผ่านมาเนาะก็หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่ามีการอัปเดตอะไรใหม่มาบ้างนะครับผมเนาะก็อัปเดตครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มนู่นเพิ่มระบบนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับ ระบบของตัวเกมนะครับผม เราก็มาดูกันที่ กาชากันดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีกาชาอะไรใหม่หรือตัวละครที่เข้ากาชาในตอนนี้เป็นตัวอะไรกันบ้างนะครับผมเนาะก็สำหรับครั้งนี้นะครับกาชาในครั้งนี้เนาะก็จะเป็น ไพ่กาชานะครับกับ pick up กาชานั่นเองนะครับเรามาดูไพ่กาชากันก่อนดีกว่านะครับผมเนาะก็ตัวละครที่อยู่ณตอนนี้นะครับผมเนาะก็จะเป็น แคลกับเปโกลินนะครับในชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับหรืออยากสะสมนะครับก็ลองมากดกันได้นะครับผมเนาะสำหรับไพ่กาชาของเรานะครับ ก็ต่อไปนะครับอันนี้เป็น pick up กาชานะครับ pick up กาชาเนาะเป็นตัวละครใหม่นะครับ มิฟูยุนะครับในชุดเด็กช่างนั่นเองนะครับผมเนาะก็ลองไปหา กดมาใช้กันได้นะครับผมเนาะสำหรับมิฟูยุนะครับผมก็มิฟูยุเด็กช่างนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เป็นสายทำ damage กายภาพนะครับผมก็จะเน้นไปทาง damage critical นะครับผมเนาะก็จะเป็นการเพิ่ม damage cri ให้ตัวเองนะครับเพิ่ม damage กายภาพให้ตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับผมเนาะก็จะเป็นตามนี้นะครับสำหรับ มิฟูยุในชุดเด็กช่างนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็เรามาเข้าเนื้อหาหลักกันในวันนี้ดีกว่านะครับก็วันนี้นะครับก็จะมาทำตัวละคร6ดาวนะครับตัวต่อไปกันนะครับผมเนาะซึ่งตัวเกมนะครับมีการอัปเดตตัวละคร6ดาวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเนาะผมก็ค่อนข้างเรียกว่าทำไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะก็จะมา เก็บตกนะครับสำหรับการทำตัวละคร6ดาวนะครับก็ตัวละคร6ดาวที่ผมจะมาทำในวันนี้นะครับผมเนาะจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนอกจาก โนโซมินะครับไอดอลชื่อดังแห่งแลนโซนั่นเองนะครับก็สำหรับโนโซมินะครับเป็น guild master ของคามิน่านะครับแล้วก็ยังเป็นสมาชิกไอดอลในชื่อเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีป้าที่เป็นโปรดิวเซอร์อีกคนหนึ่งด้วยนะครับผมเนาะก็ไม่ต้องบอกชื่อนะครับว่าเป็นใครนะครับทุกคนคงรู้กันดีนะครับผม ก็สำหรับส่วนเนื้อเรื่องนะครับของโนโซมิหรือกิลด์คามิน่าเนี่ยลองไปหาอ่านกันดูได้นะครับหลายคนอาจจะชอบนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของคามิน่าของเรานั่นเองนะครับผม ก็สำหรับโนโซมินะครับก็จะเป็น แท้งนะครับกึ่ง support เนาะเพราะว่าเนื่องจาก skill ของโนโซมิเนี่ยนะครับเป็น สายทำจังหวะเนาะมีทั้งการติดสถานะ stun นะครับผมเนาะหรือจะเป็นการ heal เพื่อนนะครับเล็กน้อยนะครับปานกลางไม่ใช่เล็กน้อยสิปานกลางนะครับผมเนาะก็มีตามนี้นะครับผม แล้วก็มาดูกันที่ ulti ของโนโซมิกันดีกว่านะครับว่า5ดาวกับ6ดาวเนี่ยมีความแตกต่างยังไงกันบ้างนะครับผมเนาะก็มาดูที่5ดาวนะครับผม ก็5ดาวนะครับผมเนาะก็มีคำอธิบายเนาะยุยุเพิ่มพลังโจมตีกายภาพของเพื่อนนะครับทั้งหมดเล็กน้อยและเพิ่มพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทตนเองอย่างมากและทำการยั่วยุศัตรูทั้งหมดนะครับผมเนาะก็จะมีตามนี้นะครับมีแค่นี้เลยนะครับผมเนาะ ก็สำหรับ6ดาวของโนโซมิของเรานะครับผมเนาะก็จะเป็นคำอธิบายเนาะยุยุเพิ่มพลังโจมตีกายภาพสูงให้เพื่อนทั้งหมดและสร้าง barrier ป้องกันกายภาพเวทเพิ่มพลังป้องกันกายภาพกับพลังป้องกันเวทของตนเองสูงมากนะครับผมและยังยุยุสูทั้งหมดแล้วทำให้ติดสถานะ stun ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่ามีการเพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนนะครับผมเนาะแล้วก็สร้าง barrier ป้องกันเวทป้องกันกายภาพด้วยนะครับผมแล้วก็โยยุศัตรูเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับผมเนาะแล้วที่เพิ่มอีกอันนึงคือทำให้ติดสถานะ stun ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เรียกว่าเป็นตัวแท้งที่สามารถทำจังหวะให้ทีมเราเนี่ยดีมากเลยนะครับผมเนาะก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับโนโซมิของเรานะครับซึ่งโนโซมิของเรานะครับผมเนาะสามารถเอาไปใช้ได้หลายกิจกรรมนะครับหลาย quest ด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับก็มีทั้ง heal นะครับมีทั้งรับ damage ให้เพื่อนได้นะครับก็เป็นตัวที่ มีความนิยมอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับโนโซมิของเรานั่นเองนะครับผม ก็อย่ารอช้านะครับไปทำ quest ปลด limit กันดีกว่านะครับผม ก็ทีมศัตรูนะครับผมเนาะของโนโซมิฝ่ายตรงข้ามเนาะก็จะเป็น ตัวสีฟ้าๆนี่ก็จะเป็นกายภาพนะครับอันนี้ลดพลังป้องกันนะครับผมแล้วก็มีโนโซมินะครับผมแล้วก็ตัวสีม่วงๆนี่จะเป็นลดพลังโจมตีด้วยนะครับแล้วก็ตัวสีชมพูนะครับก็จะเป็นโจมตีกายภาพเวทด้วยกายภาพแล้วก็เวทหมู่ด้วยนะครับผมเนาะส่วนตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวสีเขียวๆนะครับเป็นตัวฮิลนะครับผมเนาะก็สำหรับทีมศัตรูของโนโซมิเนาะก็จะเป็นการพวกลดพลังป้องกันนะครับแล้วก็ลดพลังโจมตีนะครับผมเนาะก็จะมีตามนี้นะครับผมก็มาท้าทายกันดีกว่านะครับผม ก็ทีมที่ผมจะใช้เนาะก็จะเป็น ค่อนข้างออกไปทางสายกายภาพซะมากกว่านะครับผมเนาะก็จะเป็น คริสติน่านะครับผมเนาะแล้วก็จะเป็น อายุมินะครับผมแล้วก็จะเป็น โคโคโรในชุด Princess นะครับแล้วก็เป็นลาบิสต้านะครับผมเนาะก็จะเป็นตามนี้นะครับผมเนาะก็ตัวแท้งนะครับก็แน่นอนครับก็เป็นโนโซมินะครับผมส่วนตัวทำ damage นะครับผมเนาะก็ยกให้คริสติน่าไปเลยนะครับป้าของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ support นะครับผมเนาะก็จะเป็นอายุมินะครับแล้วก็โคโคโรแล้วก็บวกกับลาบิสต้าด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ support นี่ถึง 4-5 ตัวเลยนะครับทั้งทีมเนี่ยมีการ support ค่อนข้างเยอะนะครับไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะครับผมเนาะก็ก่อนไปดูกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมเนาะก็มาเริ่ม battle กันดีกว่าครับผม
怖いけど頑張ります。キラキラをあげる。それ NG。
宴の始まりだ。痛いのは好きだろ。ナンバーナバロン。
その調子です。
楽しもうか。
お待たせ。ショータイム。リズム上げるよ。
礼を言うぞ。宴の始まりだ。痛いのは好きだろ。ナンバーナバロン。
キラキラをあげる。
私の出番だね。ようこそ歓迎しよう。剣王解放。
私の新たな力、すべて捧げます。オーララサンクチュアリ。頑張って。勇気を出して突撃です。どうにでもなっちゃう。さすがだね。
宴の始まりだ。痛いのは好きだろ。ナンバーナバロン。
行くよ。
支援しちゃうよ。
お待たせ。ショータイム。リズム上げるよ。ありがとうございます。
すべて恩に返そう。
キラキラをあげる。
宴の始まりだ。痛いのは好きだろ。ナンバーナバロン。
その調子です。
クイーンラビリンスの実力堪能できたかい？
アイドルの高みから君へ届け。
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมเนาะสำหรับการทำโนโซมิ 6 ดาวของผมเองนะครับผมเนาะก็ผลออกมาก็ ไม่เกินคาดนะครับผมเนาะแต่ว่าอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานไปนะครับเพราะว่า ใส่ตัว support ค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับสำหรับผมเนาะนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับการทำโนโซมิ 6 ดาวของผมเองนะครับผมเนาะถ้าจะให้แนะนำนะครับก็สำหรับโนโซมิเนาะสำหรับการทำ quest ปลดล็อกเนี่ยก็เน้นไปทาง damage แรงๆเลยดีกว่านะครับผมเนาะตีให้เข้าไปเลยนะครับเนาะสำหรับโนโซมิเนาะเพราะว่าโนโซมิเนี่ยเป็นแท้งนะครับเนาะไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่นะครับใช้ตัวอะไรตีก็ค่อนข้างแรงเร็วนะครับผมเนาะก็มีตัว buff เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังโจมตีเวทโจมตีกายภาพก็ได้นะครับผมเนาะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับสำหรับการทำ quest โนโซมิของเรานั่นเองนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการทำโนโซมิ 6 ดาวของผมนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างผ่านได้ค่อนข้างโอเคนะครับใช้คำว่าโอเคเนาะนะครับถ้าใครมีทีมที่ค่อนข้างดีกว่านี้นะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันใต้คอมเมนต์ได้เลยใต้วิดีโอได้เลยนะครับผมเนาะก็จะเป็นการขอบคุณกันขอบคุณมากนะครับผมเนาะก็ใครมีทีมดีๆก็มาโพสต์อวดกันได้นะครับผมก็สำหรับโนโซมิเนาะนะครับเป็นตัวละครเนี่ยที่ค่อนข้างมีการนิยมใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะก็สมควรที่น่าจะ ปั่นมาใช้นะครับผมเนาะเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยมีการ ดูด damage ที่จะลงกับทีมเนี่ยมาไว้กับตัวเองนะครับโดยการใช้ ulti ของเธอนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วตัวเธอเนี่ยมีทั้งการ heal นะครับแล้วก็ยังสามารถ stun ได้ด้วยนะครับผมเนาะก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับโนโซมิเป็นตัวละครที่สามารถ ปรับเปลี่ยนนะครับหรือจัดทีมได้ค่อนข้างหลากหลายใช้คำว่าหลากหลายดีกว่านะครับผมเนาะจะใส่ตัวนู้นก็ได้ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับผมเนาะอาจจะไม่ตายตัวนะครับผมเนาะถ้า ใครมีข้อมูลดีๆนะครับผมเนาะก็มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมเนาะถ้าผมมีข้อมูลหรือเนื้อหาที่ผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ถ้าใครว่างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับผมเนาะก็จะทำคลิปให้ออกมาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็สวัสดีครับผม